ภรรยามานี่วันนี้จะพาเรียนวนศาสตร์มาดูนี่แล้ว เอามาดูนี่วันนี้พาเรียนวนศาสตร์ นี่นะครับที่ตอนบ้านนาบ้านป่าคาดอน นี่ครับทุ่งนาท้องทุ่งนา ภรรยา ภรรยามานี่พี่จะพาดู วนศาสตร์นะครับเรียนวนศาสตร์นี่ครับ ต้น มะเดื่อนะครับต้นมะเดื่อ สมัยเด็กๆเนี่ยลูกมะเดื่อเอามากินกับแจ่วบองได้นะเคยปีนต้นมะเดื่อเล่นเลย ที่เขาเรียกต้นมะเดื่อ
เหมือนต้นอันนั้นเลยอ่ะ
มะเดื่อสีแดง
ขามป้อมอ่ะ มะขามป้อม
แมลงเกอกินนี่นะครับ นี่ต้นมะเดื่อนะลูกเล็ก
ชื่นดี
ภรรยาเก็บมะเดื่อไปสิเดี๋ยวจะพากินกับแจ่วบอง
อ่า
แล้วจะรู้ว่ามันกินได้นะนี่ครับมะเดื่อ มันยังไม่สุกนะครับเป็นยังลูกอ่า เล็กๆอยู่แต่ว่ากำลังกินครับกำลังพอกิน มันจะฝาดฝาดหน่อย เขาเรียกมะเดื่อเนี่ย อ่าเดี๋ยวภรรยาเก็บมะเดื่อนะจ๊ะ เป็นผลไม้ป่านะครับต้นมะเดื่อ นู่นเขาบนสูงเยอะมากนะครับโอ้เยอะมากนะ นี่ครับ นี่ลูกมะเดื่อนะครับ ให้ดูลูกมะเดื่อนะครับน่ารัก <laughs> ส่วนคนก็
ดูดูดูคนไม่ได้
คนก็สวยครับคนก็สวยค่ะ อ๋อออกไปแล้วนะเก็บแค่นี้นะ <laughs> มาเดี๋ยวพี่จะเก็บให้
อะไร
เดี๋ยวจะเก็บมะเดื่อนะครับ
ซื้อพวงหนึ่งอ่ะ
อ่าแป๊บหนึ่งอ่ะ ถือกล้องไว้สิถือกล้องไว้เดี๋ยวพี่เก็บมะเดื่อ
ปลากระเป๋า
<laughs> มะเดื่อนะครับเยอะมากนะครับแต่ว่าเราก็เอาพอกินนะครับเราไม่เอาไปเยอะหรอก จะได้ให้มันสุกแล้วก็ให้นกมากิน เป็นอาหารของนกนะครับเป็นอาหารธรรมชาติของนก ไม่รังแกธรรมชาตินะ ไหนดูนี่ครับได้มะเดื่อโอ้โห เป็นพวงเยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปจิ้มแจ่วบองกินนะภรรยานะ
ถามว่า
<laughs> มะเดื่อ มะเดื่อ
นึกว่าองุ่น
<laughs> ไป
สามเด็กดี ชาแนล ในรายการ วาไรตี้ชีวิตคู่โดยปู่พงษ์